ส่วนนี่ก็คือเอ็นมะของเจ้า มันเป็นดาบของเจ้าแล้ว ก่อนอื่นข้าต้องขอเตือนเจ้าเอาไว้เลย ในแคว้นนี้ผู้ที่ปราบพยศเอ็นมะได้ ในประวัติศาสตร์มีเพียงท่านโคสึกิโอเด้งเพียงผู้เดียวเท่านั้น
The secrets you've been keeping. Life cuts deep. Let me help pick up the pieces. You're not alone, I'm by your side. Don't
งั้นเจ้าลองเอามันไปฟันที่ต้นไม้แถวนั้นดูสักต้นดูสิ
No matter what, I'll make it right. Don't you know, don't you know, I walk through fire.
ท่านโซโล ข้าน้อยขอเตือนเอาไว้ก่อนว่าถ้าเป็นข้าน้อย คงไม่รับดาบเล่มนั้นมาหรอกขอรับ
I've been a closed book full of mistakes. But when you're broken,
หมาขาดเลยเหรอเนี่ย
Pretend to be
ดูแขนของโซโลจูโร่สิ
บ้าเลย เอาคืนมา
No matter what, I'll make it right. Don't you know, don't you know, I walk through fire with you. I